เจแปน ลูกชายตลกชื่อดัง แจ๊สสวนเดือด ตอบโต้ความถกเถียงอย่างไร คุณคงไม่แปลกใจกับเรื่องราวของบุตรหลานดังที่ถูกวิจารณ์ว่า ขึ้นชื่อด้วยความมั่งคั่งของพ่อแม่ แต่คราวนี้มีอะไรแปลกๆกับเจแปน ลูกชายของแจ๊สสวนเดือด ตลกชื่อดังที่ออกมาตอบโต้ความถกเถียงอย่างเด็ดขาดว่า เขาสร้างอยู่ตลอดไม่เคยขอเงินพ่อแม้แต่บาทเดียว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่เคยรู้ หลังจากที่เจแปน J_SAD ถูกวิจารณ์ในโซเชียลมีเดียว่าเขาเติบโตมาจากสลัมและไม่มีความสามารถในการแต่งเพลงแรปซึ่งเป็นเรื่องที่เขาตอบโต้ไปแล้วว่าเขาทำมาด้วยตัวเองทุกบาททุกสตางค์แต่คราวนี้เขาตัดสินใจออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งอย่างชัดเจนพร้อมยืนยันว่าเขาไม่เคยขอเงินพ่อแม้แต่บาทเดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องการสร้างผลงานของตัวเองมากขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นโต้แย้งอยู่เสมอคงเพราะว่าสังคมเรายังคงมองบุตรหลานของคนมีชื่อเสียงด้วยแววตาที่แตกต่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่เจแปนต้องการเปลี่ยนแปลงโดยการยืนยันตัวตนผ่านผลงานของตัวเอง ในการสัมภาษณ์ล่าสุดแจ๊สสวนเดือดได้ออกมาพูดถึงความรับผิดชอบในการเลี้ยงลูกว่า หากสอนลูกแล้วลูกจะไม่ทำตามเพราะอาจจะเป็นการสอนที่ไม่ตรงจริตกัน ซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนถึงความยากลำบากในการเลี้ยงลูกให้เติบโตในสังคมที่มีความคาดหวังสูง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปเจแปนไม่ได้อ้างอิงชื่อของพ่อเพื่อสร้างผลงานแต่เขาทำมาด้วยตัวเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การแต่งเพลงจนถึงการซื้ออุปกรณ์อัดเพลง ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของเขา คำถามที่น่าสนใจคือคุณเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าบุตรหลานของคนมีชื่อเสียงควรได้รับการพิจารณาอย่างไร มาเปิดประเด็นนี้กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ อ่านเพิ่มเติม แบมแบมพร้อมแล้วคอนเสิร์ตใหญ่เตรียมสร้างประวัติศาสตร์ในบ้านเกิด นับวันรอเจอตัวจริง แมทภีรนีย์ เปิดภาพลูกชายเห็นแค่นี้ก็หลงรักแล้ว นักแสดงดาวรุ่งเซอร์ไพรส์ประเดิมเสียงหวานร้องเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรก ติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ https://www.thebangkokinsight.com/ Facebook https://www.facebook.com/thebangkokinsight X Twitter เศร้า https://twitter.com/bangkokinsight Instagram https://www.instagram.com/thebangkokinsight/ YouTube https://www.youtube.com/channel/ucmffmcnvrcg5ntwcc2ysg ดูข่าวต้นฉบับ https://www.thebangkokinsight.com/news/lifestyle/entertainment/1562627/